สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่กับช่องเบสท์เนสท์2กุมารแสบเหมือนเดิม
ตอนนี้เราอยู่กันที่
วันนี้ ขอนแก่นอยู่ในช่วงหนีลูกเที่ยวอีกแล้ว ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้วนะที่เรา ทำภารกิจเอาแมวมาส่งที่ขอนแก่นนะ ก็จะเป็นคลิปนี้ต่อเลย ครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ขอนแก่นนะ เดี๋ยวเราจะ ทำคลิปสั้นๆเขาเรียกว่าอะไรนะ วันแฟนทริป OneDayTrip ใช่ไหม ก็คือ1วันเนี่ยเราจะคือจะเที่ยวแต่เรา เขาเรียกว่า no plan ยังไม่มีแผนเลยว่าจะไปไหนตรงจะไปไหนที่ไหนบ้างก็คืออาศัยแบบ
เจอตรงไหนก็จอดตรงนั้นเลย
ใช่ แต่ว่าที่แรกที่เราจะมานะก็คือเดี๋ยวเราจะขอมาไหว้ศาลหลักเมืองของ ขอนแก่นก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถึงแล้วเดี๋ยวจะเข้าไปดู เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ ครับผมไปแล้ว ตอนนี้เรามาถึงข้างในแล้ว เดี๋ยวมา อันนี้ก่อน เอาธูปพวงมาลัยก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างใน อันนี้ผมเดินถ่ายได้เรื่อยๆนะ อันนี้จะเป็นข้างใน บรรยากาศข้างใน วันนี้วันอาทิตย์ด้วยนะครับ คนเยอะแล้วก็ใกล้ตรุษจีนด้วย คนจีนก็เลยจะมาไหว้ก่อนคนเยอะเลย แล้วก็สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมนะครับ ใส่แมสทุกคนนะครับ เพื่อป้องกัน เอาแม่นัดที่นี่ก่อน เอาของก่อน ชุดนี้เลย เราได้ชุดแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดธูปนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นจุดแรก เราไหว้ฟ้าดินก่อน แล้วก็ จุดที่2ถึงจะไหว้ ไหว้ศาลหลักเมือง แล้วก็จะเป็นจุดที่3ก็จะไหว้ เจ้าที่เจ้าทางก็คือวน
ข้างหลังนู่น
นะเท่าที่ผมเคยมาไหว้นะแต่ก็นานแล้วแต่แค่นี้ เดี๋ยวจุดธูปก่อนเพราะว่าไม่ไหวร้อนเท้ามาก
ไป ร้อนเท้า เขาห้ามใส่รองเท้าเข้ามา นี่อันนี้เรามาไหว้จุดที่1แล้ว อันนี้เราอยู่กันที่จุดที่2 <chuckles>
แต่ผมอะ ไม่มั่นใจนะว่า ตรงเนี้ยคือเป็น แต่เดิมเลยของศาลหลักเมืองหรือเปล่านะตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างในน่าจะเป็น ที่ใหม่หรือเปล่าอันเนี้ยไม่แน่ใจนะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันตะเกียงกันก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราก็ ไปเผา แผ่นทองหรือแผ่นอะไรสักอย่างนั่นแหละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกแผ่นอะไร อยู่ตรงนี้นะแล้วก็อธิษฐานแล้วก็โยนเข้าไปได้เลย เห็นปล่อยนกนึกถึงสองแสบเลย
นี่ลูกเจ้านาย
สองแสบมานี่น่าจะไอ้นี่น่าดูน่าจะชอบถูกใจน่าดู อธิษฐานก่อน ปล่อยนกแล้วแต่บางคนนะบางคนก็ว่าปล่อยแล้วมันก็บาปกรรมเนาะ แต่เขาก็ไปจับมาขังอีกแต่ เราทำบุญนะทำบุญด้วยใจอย่างเงี้ยเราก็ไอ้นี่ดีว่า นึกถึงนะว่า เวลาเราโดนขังเราก็อยากมีอิสระนะครับ ทำด้วยใจดีว่าอย่าไปคิดอะไรมาก
ไปลูก
ไม่รู้ถ่ายทันหรือเปล่าไม่รู้ผม
นะ
เฮ้ย
ไปแล้ว
ไป ไปแล้วไปเร็ว
โจท่าแล้วไทยตัวครับ
ไปแล้ว
โอ้บินไปนู้นแล้วครับ
ไปแล้ว
จะไปโดนเขาจับได้นะ เป็นไง แซ่บอร่อย ลองกินแล้ว เด็ดเด็ดทุกอย่างร้านนี้ นี่นะ ตำพันล้านเนี่ย แหม
ราคา50 บาททุกเมนูเลยนะแล้วแบบอย่างเยอะอะ สมราคา
50 บาท ทุกเมนู อย่างเยอะ อร่อย อ่ะ เป็นไงบ้างร้านนี้
เรียบร้อยอิ่มมาก ไม่เหลือ
โอ้ แวะที่เมืองพลนะ ร้าน ส้มตำพันล้าน รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ตรงปกทุกเมนู
ใช่แล้วอร่อยแซ่บ ทุกอย่างอร่อยทุกเมนูอ่ะพูดง่ายอ่ะนี่เราสั่งมาแค่3ใช่ไหม
ใช่
อ่าฮะแต่ถือว่า3เมนูนี่ก็อร่อยนะ
ใช่
แล้วก็ ตรงปกทุกอย่างอ่ะเยอะอย่างเยอะกินไม่หมด
ยำมาม่าแบบ ทะเลเครื่องครบมาก
อือฮึ
คือแบบ มีทั้งกุ้งปลาหมึกไส้กรอกโอ้โหเยอะเยอะแบบ
อืม
<sighs>
ใช่อร่อยจริง ร้านนี้อร่อยจริง ตอนนี้เราก็ ถึงโคราชแล้ว เดี๋ยวมาแวะไหว้ อันนี้ก่อนย่าโมหน่อย
ยำหมู
แล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่เที่ยวใหม่ วันนี้ว่าอยากจะไปหาอะไรกินที่นี่ด้วย ตลาดเซฟวัน
ไม่รู้ว่าเขาเปิดไหมแต่ว่าดูใน อะไรนะ Google มา
ในเพจใช่ไหม
เขาบอกว่าเปิด
เดี๋ยวมาลุ้นกัน อันนี้บรรยากาศนะ นี่ตุ๊กตาแมวใส่แมสด้วยนี่ ใส่แมส 100% เดี๋ยวเราไปซื้อนี่ก่อนไอ้ธูปเทียนกับดอกไม้ก่อน โอ้โหมีตรงนี้ด้วย
ตอนนั้นไม่มี
เออ เห็นอย่างนี้นึกถึงสองแซบเลย สองแสบไม่ได้มา นี่ตอนนี้เราได้เข้ามาแล้ว ดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวไปไหว้ย่าโมกัน ดูดิ นึกถึงสองแสบมาก เสียดาย อย่าว่าวันนี้เรารีบมาด้วยแหละรีบมารีบกลับอย่างเงี้ย เพราะว่าแต่ละคนก็มีคิวงานพรุ่งนี้ต่อ เลยต้องรีบมารีบกลับ ชึบ เดี๋ยวนัดไหว้เลยก็ได้ นี่เราถึงตลาดเซฟวันแล้วนะ อย่าลืมครับก่อนเข้ามา ตรวจวัดไข้ แล้วก็ ลงชื่อด้วยครับ ไปไหนไกลเลย ซัดกางเกงไป2ตัวละ ได้กางเกงขายาวมา2ตัว อันนี้เขาแผนกจ่ายตังค์เราแผนกซื้อ นี่ครับ ใช้โครงการคนละครึ่งก็จะดีอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อยไหมนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่โซนของกินละ ของกินบึ้มบึ้ม ดูดิ ทุกร้านมีนี้หมดเลยอ่ะคนละครึ่งหมดเลยอ่ะ มีคนละครึ่งเราก็สบายเราหน่อย เราครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่ง ผมว่าโอเคนะ เวลาเราซื้ออะไรเงี้ยมันช่วย save เงินในกระเป๋าเราไปได้ด้วย
กินอะไรดี
แต่ประเด็นเรากำลังหาของกิน ไม่รู้จะซื้ออะไรกินเลยเดี๋ยวเดินเรื่อยๆก่อนดูว่ามีอะไรบ้าง มีคนละครึ่งด้วยนะ เอาไหม เอาไหม อือฮะ แล้วแต่เลย เอออ่ะไป
กินอย่างอื่น
เราไปหาปู ได้แล้วหนึ่งอย่าง
ไปยังไงคะ
กล่องละ40 บาท
กล่องเดียวพอเนาะ
กล่องเดียวพอ นี่ มีคนละครึ่งสบายเรา
จ่ายตังค์ ใช้คนละครึ่งได้ไหมคะ
อือฮะยังก็ได้
เอา 3 เนาะใส่ผงอะไรไหมค่ะ ครับเอาบาร์บีคิวบาร์บีคิวค่ะ ราดชีสเพิ่ม5 บาท ค่ะ ไหนเลือกได้ค่ะคนละครึ่งได้
เดี๋ยวขอเดินขอดูชีสหน่อย อันนี้เพื่อนไฟอันนี้
5 บาท
ชีสเท่าไหร่นะ
เพิ่มชีส5 บาท
เพิ่มชีส 5 บาทดูชีสดิ
อันนี้กระป๋องนี้35 บาท
โอ้ดูอันนี้บอกร้านเลยนะ นี่ร้านนี้นะ ใครอยากจะมานะครับเพิ่มชีส5 บาท ชีสแบบ
ดูชีสดิ
อย่างเยอะอย่างเยอะ
เจอชีสแล้วตกใจ
เออ เราเข้าไปข้างในไหมหาอะไรกินจะได้อยู่ท้องแล้วเดี๋ยวจะได้เดินทางกลับอ่ะเดินน้ำเราไปดิปะ ตกลงเอาแบบไหน <coughs> เอาแบบไหนนะนัท
ยังไม่ได้สั่ง
อ๋อ นี่ กำลังเลือกน้ำกันอยู่นะ เหมือนเดิม คนละครึ่ง
น้ำอะไร
เลือกได้ยังอ่ะจะเอาน้ำอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย อันนี้มันแก้วยาวยาวแบบนี้เลยเหรอ เจ๋งว่ะ สรุปวันนี้เราได้อะไรมาบ้างไง
ไม่ได้อะไรเลยได้เฟรนช์ฟรายชีส
เรื่องของกินนะแต่ชีสอะ
ได้แต่ของ
ชีสชอบชีสมากจุกจุก
แล้ว5 บาท คือแบบ
อืม
ไม่คิดว่า5 บาทเขาจะบีบขนาดเนี้ย เขาบีบแบบ
อืม
เห็นทีแรกแบบตกใจเลยอะ
เยอะอะเยอะมากอะ
ขนาดร้าน ที่เขาขายกันทั่วๆไปที่เขาซื้อแฟรนไชส์มาขายเนี่ย